สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับช่องอนันดาทีวีครับตอนนี้อยู่กับ map มีมซีนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกดาบโยรุนะครับประมาณ6เล่มนะครับผมจะแจกดาบโยรุนี่ครับนี่ดาบโยรุเป็นไง นี่ครับ ผมมีไป7เล่มนะผมจะแจกประมาณ6แล้วก็แจกผลปีศาจอื่นๆด้วยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปผมก็จะมีสุ่มผลปีศาจด้วยนะแล้วก็มาดูกันว่าจะได้ผลอะไรบ้างนะครับตอนนี้ ถ้าอยากรู้ว่าหาดาบโยรุมันยังไงผมก็จะพาไปนะครับ ดาบโยรุก็อันดับแรกนะครับเราก็ต้อง ไปที่เกาะโมอายนะครับ เป็นหนึ่งครับ โอเคไปเกาะโมอายครับทุกคน โมอายนี่ไงกดไปเลย ชิบชับ มาผิดเกาะ โอเคครับตอนนี้ขี้เกียจยิงก็ว้าไปนะครับ <laughs> เพื่อ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับตอนแรกเราก็จะไปนี่ครับบอสโมไอ เราก็จะไปรับ quest หรือไม่รับ quest ก็ได้นะครับบอส โอเคครับตอนนี้เราก็เจอนะครับไอตัวนี้นะครับ เราต้อง ตีมันไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะ drop Noob Hat นะโอกาส drop ประมาณ 10% แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่ง drop ก็คือ โมไอ Fang นะครับโอกาส drop ประมาณ 5% นะ ตอนนี้เราก็จะตีไปเรื่อยๆครับก็ความเร็วคูณ5เลย โอเคตัวจะตัดแล้วครับตัวนี้ ตีไปนี่ครับ drop แล้วครับ Noob Hat โอกาส drop ประมาณ 10% นะมันจะเป็นหัวสีเหลืองๆแบบนี้นะครับเหลืองเหมือนขี้เลยครับแล้วก็จะเอาตัวนี้นะครับไปเสกบอส Evil Noob นะอยู่ที่เกาะ Noob Area ตอนนี้เราก็มาเสกตัวนี้ครับคนที่ยังไม่รู้ที่เสกก็ตามผมมาเลยครับนี่ครับข้างในนี้ครับแล้วก็กดเสกเลยครับ โอเคครับแล้วก็กดเสกเข้าไป เอาเฮียลืมเสกไปเสกก่อนโอเคครับกดเสกครับ มานี้แล้วครับแล้วก็ไปเกาะ Evil Noob นะครับตามมาได้ถ้าใครมีประตู warp ก็ warp ไปเลยนะครับเวลประมาณ 1,600 นี่ครับตามมาเลยมาทางนี้ครับ ตามมาตามมา นี่ครับตรงรับ quest ข้างหน้านะครับรับ quest ตรงไอตัวนี้นะครับแล้วก็ไปตีได้เลยโอกาส drop อยู่ประมาณ
Wow.
5% นะครับแล้วก็มีของในตัวด้วยมันเป็นแบบ best friend นะถ้าจะไม่ผิดนะครับทุกคนโอกาส drop น่าจะ 5% เหมือนกันนะเพราะว่าผมตีได้ก็ 5% โอเค5คูณ5 เราก็ไม่ได้ของ drop นะครับโคตรเศร้า
Nice.
โอเคครับนี่คือของไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคนถ้าได้ก็จะเป็นดาบโยรุนะครับ แล้วก็ best friend นะครับผมลืมโชว์ให้ดูนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็จะหาของ drop นะครับ หรือว่าไปเกาะแรกนะครับ ไปส่งผลให้คนดูนะครับ มาดูว่าจะได้ผลอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคครับตอนนี้มาถึงเกาะฟอปราไอแลนด์ครับเราก็จะมาส่งผลที่ตรงนี้นะครับ ตรงเขียวๆตรงนั้นเอง โอเคไปหนึ่งนะครับเราแป๊บหนึ่งครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาส่งผลให้คนดูนะครับใครที่อยากได้โยรุก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืม คอมเมนต์มาลิงก์ใต้คลิปตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ผลแดงประมาณ2ผลน่าจะไม่ผิด อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ
Wow.
ถ้าอยากได้คอมเมนต์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ผลแดง2ผลนะครับผมก็จะเก็บเอาไว้แจกคนดูทั้งหลายนะครับ ขอแค่อย่าลืมพิมพ์ชื่อมานะครับ พิมพ์ชื่อไว้ข้างล่างใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะแจกให้นะครับ กับดาบโยรุประมาณอีก6เล่มนะครับ ใครอยากได้ก็ ทิ้งชื่อลงมาข้างล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ เก็บไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับผลนี่เราก็จะแจกเหมือนกันครับ บอกมาเลยว่าได้ผลอะไร เพราะผมก็น่าจะมีทุกผลแล้วนะครับ ตังก็ได้นะครับอยากได้ ขอแค่กดไลค์กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กูด้วย Yes สล็อตบอก แล้วผมจะ เจอกันคลิปหน้าครับไอ้แก่
มึงเป็นบ้าบ่